ผมจะเป็นนายกหรือไม่เป็นนายกไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ เน้นเน้นเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์ล้วนๆเลยครับอย่างสุดท้ายที่เราเพิ่งไปกันมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับหมอลำเราก็คิดว่าวิสัยทัศน์แบบไหนที่จะทำให้หมอลำของเราเนี่ยอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้โดยที่จะคงความเป็นอีสานไว้โดยที่ไม่ต้องประนีประนอมใดๆนะครับเราก็ได้ยกตัวอย่างอย่างที่ผมได้รู้จักหมอลำอย่างอย่างคนกรุงนะครับก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่ได้รู้จักเหมือนอย่างที่เป็นคนอีสานรู้จักกับหมอลำแต่ผมรู้จักคนอีสานกับหมอลำได้เนี่ยจากหมอลำที่ไปโด่งดังในต่างประเทศนะครับก็คือบางกอกพาราไดซ์นะครับแล้วก็ร้านสตูดิโอแลมนะครับแล้วก็สุดแรงม้าเรคคอร์ดอยู่ที่สุขุมวิทห้าสิบเอ็ดนะครับก็อยู่ใกล้บ้านก็เลยได้เห็นถึงโอกาสในการที่จะทำเพราะว่ามีเอกชนเนี่ยพาหมอลำไปต่างประเทศได้ข่าวว่าอย่างเช่นโปแลนด์หรืออย่างยุโรปเนี่ยคนมาดู สามแสนกว่าคนเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องพยายามที่จะผลักดันเศรษฐกิจสร้างสรรค์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมอลำเรื่องของอาหารเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆที่มีความภูมิปัญญาความเป็นอีสานอยู่ก็ตั้งใจจะเน้นเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์โดยโดยเฉพาะโดยตรงครับ เพราะว่าข้อเท็จจริงที่ได้ศึกษามาจากไทย พี บี เอส นะครับวันนี้ไม่ได้มาด้วยชื่อรายการ The Active เนี่ยบอกว่าแรงงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยอายุมากกว่าผมเนี่ยครึ่งหนึ่ง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นคนที่มีอายุเกินวัยกลางคนอย่างพวกผมมาแล้วแต่ในขณะที่คนรุ่นใหม่ที่จะอยู่ในพวกอุตสาหกรรมเกี่ยวกับสื่อมวลชนอุตสาหกรรมสิ่งทอหรือว่าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับศิลปะเนี่ยอายุน้อยลงเรื่อยๆก็เลยคิดว่าในขณะที่เราอยากจะส่งเสริม เศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้ไปข้างหน้าได้เราก็ต้องคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับแรงงานแล้วก็คิดถึงเรื่องของสวัสดิการของคนที่อยากจะเข้ามาอยู่ในวงการนี้นะครับเพราะว่าเป็นวงการที่เป็นฟรีแลนซ์ซะส่วนใหญ่แล้วเรื่องการคุ้มครองทางแรงงานก็จะเป็นเรื่องของมาตรา สี่สิบ ใช่ไหมครับไม่ได้อยู่ใน สามสิบสาม ไม่ได้อยู่ใน สามสิบเก้า เหมือนคนที่ทำงานในบริษัทเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถแก้ไขที่พื้นฐานเกี่ยวกับสวัสดิการเกี่ยวกับสิทธิของแรงงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ก็ยากนะครับที่จะสนับสนุนไอ้วิสัยทัศน์อย่างที่เราจะทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเป็น นักการเมืองเป็นพรรคการเมืองหรือว่าคนที่อยู่ใน วงองค์กรแบบว่า สภาอะไรพวกนี้แล้วกันในการดันให้ให้การสนับสนุนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ต้นทางจนไปถึงปลายทางคงจะไม่อยากที่จะให้เป็นรัฐที่อาจจะมา สนับสนุนตอนที่เขาสำเร็จแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าไป ร่วมเทคความเสี่ยงด้วยกันตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอลำไม่ว่าจะเป็นนักเขียนไม่ว่าจะเป็นนักออกแบบไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์ที่ไปทำชื่อเสียงให้ในต่างประเทศซึ่ง ซึ่งก็เป็นคนอีสานเยอะพอสมควร ผมผมคิดว่าจะผมจะเป็นนายกหรือไม่เป็นนายกไม่ได้สำคัญอะไรนะครับแต่ว่าพรรคก้าวไกลเราทำงานทางการเมืองเนี่ยก็เพื่อที่จะหวังว่าให้เห็นงบประมาณของบ้านเมืองเนี่ยไปที่ศักยภาพของ ความเป็นอีสานในการยกระดับที่จะไม่ได้ต้องเป็นที่เรื่องเกี่ยวกับ หยาดเหงื่อแรงงานการใช้แรงงานอย่างเดียวแต่ว่าเป็นเรื่องของการใช้สมองสองมือแล้วก็หัวใจความเป็นอีสาน ความคำที่บอกว่าอีสานยังไม่ประนีประนอมเนี่ยผมคิดว่าหนังอย่างสัปเหร่อของคุณต้องเต ต้องขออภัยที่เอ่ยนามนะครับเพราะว่าก็แสดงออกได้เห็นได้ชัดแล้วว่าสามารถที่จะนำเสนอความเป็นอีสานอย่างที่คนอีสานอยากดูไม่ได้จำเป็นที่จะต้องให้ชนชั้นกลางหรือว่าให้คนกรุงอยากดูหรือให้คนอื่นอยากดูก็คือเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ผมคิดว่าอันนี้เป็นเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของของพี่น้องชาวอีสานซึ่งรากวัฒนธรรมเนี่ยมาจากสามัญชนไม่ได้มีราก วัฒนธรรมมาจากเจ้าขุนมูลนายก็จะเห็นได้ชัดว่าสนุกเป็นกันเองแล้วก็เข้าถึงง่ายก็อยากจะสนับสนุนให้มากที่สุดให้เป็นไปได้ครับ ก็ต้องแสดงความชื่นชมข้าราชการแล้วก็กระทรวงต่างประเทศนะครับที่ทำงานช่วยเหลือให้แรงงานไทยได้กลับมาได้เข้าใจว่าสิบคนหรือไม่ใช่ไม่ใช่สิบสองคนสิบนะครับผมก็เห็นในเนชั่นเขียนว่าสิบอยู่ แล้วก็เข้าใจว่าเป็นพี่น้องชาวอุดรพี่น้องชาวขอนแก่นก็อยู่ที่อิสราเอลกันเยอะก็แสดงความชื่นชมแล้วก็ความยินดีกับครอบครัวทั้งสิบครอบครัวที่ได้เห็นแล้วในขณะเดียวกันก็ ครอบครัวที่เหลือผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวประกันตกลงแล้วที่กระทรวงต่างประเทศอิสราเอลบอกว่าน่าจะเป็นห้าสิบกว่าของไทยเนี่ยอาจจะบอกว่ายี่สิบกว่าตัวเลขตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ตามดูว่าตกลงแล้วมันเท่าไหร่กันแน่ แต่ว่าก็ยังเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวที่เหลือที่อาจจะยังไม่มีโอกาสได้เจอหน้ากันก็แสดงทั้งความชื่นชมแล้วก็ความยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนที่อาจจะยังไม่ได้กลับบ้านตอนนี้ครับ